คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโย สวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดซันสลอเดิมเช่นเคยนะฮะ เอาละฮะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ผมเนี่ยเอาเงินมันไปนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอาเงินมันอีกนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์หรรษานั่นเองนะครับผม ผมเนี่ยจะเอาเงินไปกินเหล้าสักหน่อยดีกว่านะฮะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะครับผม ไป ก็วันนี้ผมเอางบมาไม่เท่าเมื่อวานนะ สองหมื่นนะครับผม วันนี้ผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่าผมเนี่ยน่าจะได้มันจะได้กินมันเออ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เป็นสูตร auto ห้าสิบครั้งนะครับผม ในห้าสิบครั้ง อุ้ย โอ้โห ว่ายมาอย่างเยอะนะ แต่ว่าทองแม่งไปอยู่ข้างบนเว้ย เชี่ย ก็เหมือนเดิมนะฮะ เราจะเล่นไม้หนักนะครับผม ใส่ไปเลยนะ ก็เมื่อวานเนี่ย ก็เกือบโดนเหมือนกันนะครับผม ดีว่าเราไม่ได้โดดรอบสุดท้ายนะครับผม ไม้หนักๆนะ เอาละฮะ เรามาลุ้นดีกว่านะว่าในห้าสิบครั้ง อันนี้ที่ที่ผมทำสูตรเนี่ย มันเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะ มา ผมจะใช้สูตร auto หมุนไปเรื่อยๆนะครับผม ผมว่ามันน่าจะแตกทองนะ เอาจริงๆเนี่ย ส่วนตัวแอสซันเนี่ยชอบให้มันแตกทองมากกว่ามันกระโดดนะครับผม เพราะว่าโดดนี่ผมแบบกลัวมันเข้าส้มประทัดอะไรเงี้ย ถ้ามันเข้าส้มกับประทัดเนี่ยคือแบบไอสัตว์ มึงจะไม่ต้องโดดก็ได้นะ ขอเป็นทองแบบแตกเต็มหน้าบอกวายอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ แต่ถ้าแตกแบบเมื่อวานเนี่ยก็เอานะครับผมที่เต็มแผงนะครับผม มา เรามาดูหน่อยซิว่าไอ้หนูเจนใหม่ตัวนี้เนี่ย มันจะโดดหรือมันจะให้เรากันแน่นะครับ เหลือสามสิบสองครั้งนะ ก็ชิวๆไปเรื่อยนะครับผม ยังไม่มีอะไรมากนะ ก็ไอที่ผมใช้สูตร auto เนี่ยคือคล้ายๆจินนี่นะฮะ เหมือนกับว่าไอตัวโดดเนี่ยเป็น scatter นั่นแหละครับผม ผมว่ามันต้องมีสักครั้งในห้าสิบเนี่ยที่มันจะต้องโดดขึ้นมานะ อุ้ยวาย เกือบได้นะ เก็บวายมาครับผม ส้มไม่เอาดิ ประทัด ไม่เอาประทัดไอสัตว์ ขอแบบไอตัวท้องอ่ะ อือหือ ยี่สิบสองครั้งนี่ทองยังไม่ออกเลยนะ เอ้ยห้าสิบครั้งดิ เหลือยี่สิบครั้งนะ มาดูครับผมว่ามันจะโดดไม่โดดนะ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับผม ก็ตอนนี้นะ ผมเล่นไม้ใหญ่นะ ดูงบผมสิ จาก สองหมื่น ใช่ไหม เหลือ หมื่นสามพัน ครับผม ภายในแป๊บเดียวนะ ก็คือถ้าไม่ไม่เข้าเนี่ย สี่ครั้งเนี่ย สองพัน นะฮะ โอ้โห ก็คือแพงจะจัดนะ แต่ถ้ามันเข้าพวกทองพวกอะไรเนี่ย ก็สามารถปั้นขึ้นไปได้เลยเลยนะครับผม ไป ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลิปนี้จะสั้นหรือยาวนะครับผม แต่ถ้ามันแตกเยอะเนี่ย ผมก็ต้องหนีนะฮะ เอาจริงๆเนี่ย ผมก็อยากทำคลิปประมาณสิบนาทีขึ้นไปนะครับผม เพราะว่ามันแบบ มันน่าดูมากกว่านะฮะ แต่ถ้ามันสั้นไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่าไม่หนีไม่ได้จริงๆนะ เออ เอาละฮะ มาดูครับผม โอ้โห สิบครั้งสุดท้ายครับผม โดดไม่โดดทองเข้าไม่เข้าวะ ยังไง เจ็ด หก ห้า สี่ สามไอสัตว์ไม่โดดเลยเหรอห้าสิบครั้งไอ้เชี่ย เกินไปนะ วางยาเบื่อหรอมั้งต้องขู่แม่งหน่อยซะละ ต้องโดนขู่นะไอ้หนูตัวเนี้ย เหลือหมื่นหนึ่งว่ะ ห้าสิบรอบเนี่ยหมื่นหนึ่งเลยวะ ไปอีกครับผม สุดท้ายนะ ไม่รู้ว่ากูจะได้เติมเพิ่มอีกไหมเนาะไอ้เชย มา รอบนี้ผมกดเทอร์โบด้วยนะครับผม ไปแบบรวดเร็วนะทันใจวัยรุ่นวัยรุ่นชอบความรวดเร็วอยู่แล้ว ก็ผมไม่รู้นะว่ามันชัดจังนะบางวันไอ้วันนั้นนะเออมันไม่ชัดนะมันก็แล้วแต่ผม render มาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สามสิบห้าอุ้ย เท่าไหร่ครับผม คืนทุนเปล่าหมื่นหนึ่ง เฮ้ยเกินหมื่นเหรอหมื่นห้าไป อ่าว่าแล้ว อ่าโอเคได้ทุนกลับมาคืนแล้วครับผมนี่เห็นไหม แต่แค่ทองดอกเดียวนะสามารถได้ทุนกลับมาคืนเลยครับผม แต่เมื่อกี้ไม่ห้าสิบครั้งไงเสือกไม่เข้าทองสักอันเลยนะ ไม่งั้นเราได้กำไรมาแล้วนะครับผม อุ้ย โอ้โหเมื่อกี้ทองหน้าอย่างใหญ่เอ้ยสวยดิอย่างเงี้ย เออมันต้องแบบนี้สิวะ เท่าไหร่ครับผม สองหมื่น โบะเข้ามา โอเคฮะ ตอนนี้กำไรนะครับผมมาแล้วครับผมสองหมื่นบาทนะฮะ เอ้ยถ้านับจากสามหมื่นก็ได้แค่หมื่นเดียวดีวะเพราะว่าเราเอาทุนมาสองหมื่นใช่ไหมล่ะเออ ไปครับผมลุ้นแค่มันโดดมาสักรอบหนึ่งนะ โอ้โหห้าสิบครั้งไม่โดดเลยวะ ก็คือหมุนไปร้อยทีแล้วนะครับผมไม่โดดสักครั้งเลยนะได้ทองมาสองสามทีนะครับผม ถือว่า วันนี้ดวงผมแบบ เหมือนจะไม่เอาเลยวะแต่ก็ลองยื้อดูแล้วกันนะ ผมมันน่าจะกระโดดนะครับผมยังไม่มีวี่แววที่จะกระโดดเลยนะ โดดยากจะจัดนะเอาจริงๆ โอ้โหไป ห้าสิบครั้งครับผมลุ้นกันดีกว่าแม่งโดดไม่โดดนะ เก็บวายเข้ามาเก็บวายเข้ามา คือมันไปไม่ได้ไงวะคือห้าสิบครั้งมึงจะไม่โดดสักครั้งเลยเนี่ย ก็เกินไปนะบางทีเนี่ยโอ้โห โบะมา โอ้โห เก็บแต่วายนะเก็บทำไมวายเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอาทองก้อนมาดิเพื่อน สงสัยกูต้องวางยาเบื่อมึงนะกูบอกตรงเลย ไอ้หนูเนี่ยชอบดื้อนะเว้ย จับแม่ง เอาไอ้ที่ดักหนูมาดักแม่งดีไหมเนี่ยให้มันแม่งเอ้ยทองเข้าของผม แต่ก็ หมื่นหนึ่งอะ ได้อยู่นะแต่ผมขอแบบโดดแล้วมันแตกแบบเต็มหน้าอะไรอย่างงี้ได้ปะ คือมึงจะเอาแบบแค่ทุนแค่นี้ไม่ได้นะเอามาสองหมื่นเนี่ยเอาอะไรแค่นี้ไม่ได้นะ โดดมาเพื่อนโดดมาโดดมา ขอหน่อยเหอะไอ้เชี่ยโดดยากชิบหายนะ สิบห้าครั้งครับผมสุดท้ายนะ ผมว่าสิบครั้งเนี่ยน่าจะโดดนะยื้อขนาดนี้ครับผม หมุนไปร้อยห้าสิบทีนะ มึงไม่โดดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อนเอ้ยสวยโดดดิเออมึงต้องโดดแล้วเพื่อน ขอแค่ดอกเดียว โอ้โห ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาโอ้ไม่เอาถั่วเลย ไม่เอาถั่วไม่เอาส้มขอเป็น ทองกับไอ้ถุงเงินกับวายก็ได้ ขอโบ๊ะมาไม่เอาไม่เอาถั่วไอสัตว์อย่าเอาถั่วนะ เออถุงเงินได้อยู่ โอ้โหถุงเงินไม่ได้เฮียมีแววว่ะเฮ้ยอันนี้เอา โอ้โห เชี่ย มาว่ะ เพื่อนเพื่อนเอาแล้วครับผมวู้ฮู้ เท่าไหร่ครับผม มีสามหมื่นสี่หมื่นนะบอกเลยผมเลิกเลยนะไอ้เชี่ยไม่งั้นแม่งไปต่อไม่ไหวครับผม วู้ฮู้ มีตังไปกินเหล้าแล้ววู้ฮู้ ห้าหมื่น ไอสัตว์ What the fuck เอาดิครับผม ไปหยุดครับผม ได้กำไรมาห้าหมื่นนะครับผมโอ้โหไม่เลิกไม่ไหวครับผม ยังไงก็ต้องเลิกนะครับผมโอ้โหคลิปแม่งกี่นาทีเนี่ยก็ผมไม่เลิกไม่ไม่ได้จริงๆนะครับผมขออภัยจริงๆนะเพราะว่าเชื่อกูต้องหนีเอาจริงๆแล้วถ้ากดไปต่อเนี่ยผมว่าทุนผมเนี่ยจากจะถอน เจ็ดหมื่น เนี่ยน่าจะได้แค่ สี่หมื่น สามหมื่น เนี้ยโอ้โหมันหายไปเยอะมากนะครับผมไม่คุ้มนะฮะ เอาละครับผม เป็นไงบ้างฮะกับการที่เล่นหนูไม้หนักแบบนี้นะครับผมถ้าใครชอบให้ผมเล่นไม้หนักอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมีจะเอาทุนมาเยอะอยู่นะมีโปรเจกต์ว่าอาจจะเอาแบบไม้ละแบบพันอะไรเงี้ยเออแต่ก็ต้องมีทุนก่อนนะครับผม เพื่อนๆเนี่ยก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ ให้มันเข้านะครับผมเอออาจจะได้มีทุนเรื่อยๆนะครับผม และใครที่ติดตามแอดซันแล้วเนี่ยและกดดูประจำเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากนะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวไปกิน อะไรดีนะวันนี้ ปลาหมึกย่างดีกว่าโอเคครับผม ไว้เจอกันนะผมบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ อีอี